สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องบาฟี่ถ่ายได้ครับครับพี่น้อง
นี่ครับท่านผู้ชม นี่มากๆเลย อย่าหลุดเด้อตัวนี้เนื้อปลาคอหลุด โอ้เจ็บเจ็บเออเออ
มันยังอยู่ในแหบ่ปะคอ
โมโหกัน ปลาเข็งไปใส่แล้ววะ
รุดอีก
บอมันอยู่ในแหนี่ละ
น้ำมามันบ่ได้เป็น ไหนมันคือน้ำที่นี่ล่ะ
อุ้ย
เออน้ำออกสีเขียวๆหน่อย
อู้ไพ่ไพ่ไพ่ทางไปพุ่นไหม
หา
ไพ่วะครับท่านผู้ชม
โอ้ยพักก็น้ำหมาอีกเขาว่า อ้าวบ่าวคือบ่ลงบ่เต็มใจวะ มันล่มลงหันคือสิบ่ได้นั่ง
บ่ล่มบ่ล่มผมเสียไปเสียไป
สมัครอยู่บ่
มันเอ็ดปลาข้อรุดไหม
คอตะหงไงหนึ่ง
ข้าจะเล่นไหมข้าจะเล่นอยู่โอ้
ไปใช้ดอกมันอยู่ในสารนั่นล่ะ
เออ
แม่นอแม่นอหัก
บ้าว่าหยังบ้าบ่หักบ้าว่าบ่
หักคอเลย
บ่หักกระมุดลงไปกันมันหักบ่ได้เอาแขวกัดเอานั่น
หัก
โอ้
มุดบ่ได้เอาแขวกัดมันไว้ในหัน
อ่อนนี่ดีว่ะ
อยู่นี่ละบ่ไปใส่ดอก
ใช้ละปลาเค็งเมื่อกี้
มันอยู่ในแหนี่ล่ะหาอยู่ ฟาดเลยแล้วนี่
ปลาหยังปลานี่เอาไป นี่ครับพี่น้องเบิ้งปลา โอ้ปลานิล
ตัวใหญ่ๆ
ปลานิลใหญ่ตัวไหนพี่น้องเอา สองตัวบ่
สามกับปลาเข็ง
สามกับปลาเข็งใหญ่เอาพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ้ง วิธีการต้มปลาแบบ บ้านๆเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาขอเอาปลาก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมื้อนี้มีมีไผ่มันมีไผ่มันขึ้นครับ เอาให้ได้ดิ
ไพ่หยัง
ไผ่ปลานี่ติ
ไพ่หยังจะดึงแห
เอา ดึงให้ยัง เอาไปไปลากไปลากไหมไปลากไหมเอาละพี่น้องอันนี้ผมใส่วิธีการลากเอาเด้อ ให้เซียนต่อลากผู้เดียว ผมถ่ายอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดดจนวะ ผมกาว่าเสียวปลาคอเด้อพี่น้องมีปลาคอนำเมื่อกี้ เซียนต่อเฮ็ดหลุดไปพี่น้อง นี่ละ
มีไพ่ขึ้นมีไพ่ขึ้นนี่
มีไพ่ขึ้นบ่
มีมีมี
เดี๋ยวถ้าได้ผมสิเอามาให้เบิ่งเด้อพี่น้องรอชมกันครับ เอาครับพี่น้องเมื่อกี้ แบตเบิร์ดครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ปลามากพี่น้อง เมื่อกี้ทายทายไว้นิดเดียวพี่น้องทายไว้นิดเดียวครับขออภัยนะครับพี่น้อง แบตเบิร์ดครับ ลืมเบิ้งแบตนี่ เดี๋ยวมาเบิ้งปลากันพี่น้อง ว่าสิได้หลายส่ำไหน เดี๋ยวพาไปต้มปลากินพี่น้อง โอ้โห โอ้นี่พี่น้องมาเบิ้งผลงานกันครับ ตอนพี่ตายได้มาไปใส่อะ
ฮะ
ไปใส่
ว่าสิกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านกับบอกท่านผู้ชมกันว่ากลับบ้านอาบน้ำ
ครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมห่อนแห้งผมขออนุญาตเมื่อไปอาบน้ำก่อน
ไปเมื่อกับเมื่อไปเดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมเบิ้งป่าก่อน โอ้พี่น้องเมื่อกี้ผมขอโทษขออภัยพี่น้องแบตเบิร์ดครับเดี๋ยวใส่เบิ้งปลา
ไปบอกให้บดชาร์จแบต
ก็ลืมชาร์จเนาะไพ่สิหู ว่าสิได้มาถ่าย ก็เห็นเขาเฮ็ดถนนอยู่ เอาพี่น้องเดี๋ยว มาเบิ้งปลากันพี่น้องแล้วสิพาไปต้มกินพี่น้อง สิพาไปต้มกินนี่แหละตอนนี้นะพี่น้องประมาณบ่ายโมงบ่ายสองแล้วมั้งปะนี่ ไปบอก บอยแล้วต้มน้ำถ่ายเด้อ ต้มน้ำถ่ายเลยเดี๋ยวเอาปลาไปเฮ็ดกินเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งปลาครับนี่ครับพี่น้อง ปลานิ่นครับพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งสองตัว สามตัวนี่พี่น้องปลาเข็งใหญ่นี่มันโดดลง นี่พี่น้อง ไหนพอต้มแล้วครับพ่อแกงนะพี่น้อง เมื่อกี้ผม ลากเอาได้พี่น้องไอ้ตอฟี่ไต้วาน วานบอคอยแตกไปไหนพี่น้องแหมันใหญ่แหสิบเอ็ดศอกพุ่น นี่พี่น้อง นี่แหละครับเอาพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวเอาไปต้มกินก่อนได้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเลยครับ เอาครับพี่น้องเขามาเตรียมเครื่องกันด้วยครับนี่เครื่อง เครื่องปรุงพริก กระเทียม อันนี้ต้มน้ำซุป ใส่รสดีมาลุง ใส่รสดีใส่มะขามรสต้มยำ
แม่นต้มยำต้มยำ
ต้มยำอ่ะท่านผู้ชม ใส่เครื่องไปเบิร์ดแล้วพี่น้องเดี๋ยว รอต้ม รอใส่ปลา กินน้ำกัน กินน้ำกันได้พี่น้อง จนโดนจะได้เฮ็ดคลิปสี่เทื่อนึงพี่น้อง นี่คนอยากเบิ้งดอก เลยเฮ็ดให้เบิ้ง มันเป็นบรรยากาศนะพี่น้อง มันเป็นการอยู่หากิน แบบ บ้านๆพี่น้อง
ปลาลัดขึ้นมา
แมน
เจ้าของมันอยู่ข้างนอก
ปลาเนี่ยซาเก่าแล้วพี่น้องซาที่ว่าเคยบอกแล้ว ว่าเจ้าของเพิ่นไปพูน ประเทศนอกพี่น้องเพิ่นไปประเทศไอ้ ปาเลสไตน์พี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดงานอีหยังบ่บ่รู้กันดอก โอ้ เครื่องไก่เสร็จแล้วพี่น้องนี่ โอ้ น้ำเดือดแล้ว นี่ครับ น้ำเดือดแล้ว น้ำต้มยำ อันนี้เครื่อง นี่ครับปลากำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเฮ็ดแล้วก็ สิเอามาใส่เลยเนาะ รอเบิ้งรอกินน้ำกันพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ ก็ต้องลอง
จะแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บครับพี่น้องเพราะเริ่มหิวแล้วตอนนี้หิว
นั่นเฮ็ดไปแล้ว
เรารอเฮ็ดปลาสักครู่พี่น้อง เอาครับพี่น้องเสร็จแล้วต่อไปเป็นการปรุงเครื่อง
จวดเลยพี่น้องกัน
จวดแล้วจวดแล้ววันนี้ อืมกำลังเดือดเดือด
ลืม ใส่ยังแน่เราไป
ใส่ไปแล้วเลยล่ะมันบอก ข่าตะไคร้ใส่ไปแล้ว ใบมะกรูด มาแล้วพี่น้องกินต้มยำปลานิลน้ำกัน สงสารนะครับ เอาละพี่น้องบัดนี้ก็ต่อไปเป็นการรอ รอมันสุกแล้วกินน้ำกันพี่น้อง
ยังที่เด็ด
ไปครับรอจังน้อยพี่น้องยังที่เด็ดบ่
แม่น
ปรุงเครื่องจังน้อยพี่น้อง ผงนัวผงนัว
ใส่อย่างเดียวเลยบึ๊บเดียว
ผงนัว
พ่อแล้วครับพ่อแล้วครับ
พอแล้วบ่ ผงนัวอย่างเดียวก็แซ่บแล้ว ผงแซ่บผงแซ่บ
พ่อซิมไปซิมอีกทีนึงกินน้ำกันได้เลย
รอซิมอีกทีหนึงพี่น้องรอกินน้ำกันเลย ซิมกันพี่น้องซิมกัน อืม เปรี้ยวจี๊ด รสต้มยำแท้ๆ หอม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  ไปกินน้ำกันพี่น้องไป เอาสุกแล้วพี่น้องนี่ครับ เอาหาแนวตาก่อน มาแล้ว โอ้หัวก็เลยหัวก็เลย สองหัว แล้วก็ลำตัว ลำตัว แล้วก็หาง
ดันกลางเลยเพื่อนดันกลางดันกลาง
นี่ครับพี่น้องโอ้บะมี่ใบกระเพราวะเนาะ ใบกระเพราบะมี่วะ
ดันมาดันมาดันมาเลยดันมา ดันมาครับดันมาดันมา
โอ้ย เล่นเกมเสียงดังเลยเว้ย พี่น้องเครื่องหลายๆนี่แซ่บ ฮอนฮอนฮอนเอาไว้ก่อน มามาพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับ มาแล้วพี่น้อง ชิมกัน อืม ฮอนฮอนฮอน อืม หนูกินข้าวไหม หนูกินข้าวเปล่า หนูกินข้าวกับอะไรอ่ะ อืม นี่ครับพี่น้องอืม อืม ฮอนฮอนฮอน ฮอน อืมฮอนฮอนพี่น้องสุดยอดครับ สุดยอดครับ อะไรคะ กินข้าวกับปลาเหรอมา
อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
มาเลย
อะไรมีกล้องด้วยเหรอ ฮะ
ใช่แล้ว หนูกินอันไหน โอ๊ย เหยียบหมาเว้ยหนูกินปลาเนี่ยเหรอหนูกินได้ไหม ฮะ
อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน คำโต
มาครับพี่น้องกินน้ำกันครับ สดน้ำมันห่อน อืม สุดยอด แซ่บไปนี้พี่น้อง แซ่บหลายครับ นี่ครับ เนื้อปลาขาวๆเลยพี่น้อง อืม สุดยอดหนูกินดิอร่อยเปล่า หนูกินดู
กินไปแล้ว
อร่อยไหมคะ เผ็ดไหม กินได้ไหม เยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อนเยี่ยมใส่กล้องก่อนเยี่ยม
น้ำไปเลย
มึงไปไหนไปเอาน้ำเหรอ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ จังไร อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดยังต่อ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์นะครับกด กระดิ่งไว้ครับพี่น้องเพื่อเรารับชมคลิปต่อๆไป เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันนะครับพี่น้องมากินน้ำกัน รอชมเจอกันนะเอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับลาตามชมไปเนี่ย
สวัสดีครับเอ้ย
บายบายหนูบายบายก่อนบายบาย บายบายกล้องก่อนเลยบายบายก่อนเลย บาย